สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้ก็สิพาไปเลาะเบิ่งบุญ กฐินสามัคคีเด้อ มีงานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ กลับมาที่ผาไซอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง นี่ก็สิพามาเที่ยวงานเด้อเป็นงานบุญ
เด้เลยมาอีกแล้วตัวแล้วแจกอยู่ของการบ้านนั่นเด้
<laughs> โอ้เด็กน้อยจุนี่เพิ่นจื่อเฮาพี่น้อง ว่าเฮาไปแจกของขวัญวันเด็กให้เพิ่นเนาะอ่ะสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้ออย่างเป็นทางการเนาะแล้วก็คลิปนี้ก็ต้องขอขอบใจเด้อบอกได้เลยว่าคลิปนี้มีสปอนเซอร์เนาะก็คือท่านผู้ชมทุกคนเด้อก็คือการให้ Super Thanks จากทุกคนเนาะ เอ้าเพิ่นเริ่มเสียนั่นแล้วได้นี่สิสูตรแล้วได้ นี่ ก็เริ่มสิมีงานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มีโรงทานอยู่เบื้องนี้ เฮ้ยเอารถมาผิดที่แล้วเอาออกมาเบื้องนอกพี่เขาจะถ่ายรูป มื้อนี้มีโรงทานยามแลงเนาะ สบายดีพ่อบ้าน
สบายดี
งานผ้าป่าหรือกฐิน
งานบุญกฐิน
บุญกฐินสามัคคี
บ้านของใหญ่ สามัคคีทงของใหญ่ทงเจริญ
จัดขึ้นอยู่ที่ไสนี่
ศาลาพามไซ
ศาลาพามไสเนาะ มื้อนี้
มาถามแม่บ้านเลย
โดยนี่โรงทานจากไสนี่
ถาม แม่บ้านตายพี่
แม่บ้านนี่โรงทานอยู่ไสนี่
ถามคนงามคนรอพี่
ไปผูไปแพ้ผูมี
อ้ายกล่องบ่ให้เอาออกก็ได้ <laughs> บ้านนั้นเอ้าโรงทานจากไสนี่
ว่าไหม ตัวนี้ของเมยอน
ของแม่ยอนเนาะ
ตัวนั้นของหมาทงเจริญ
อยู่บ้านทงเจริญเจเสือเฮา มีแต่คนงามบ้านทงเจริญเด้อนี่ ปูนแห้งสุดหล่อเนาะนี่ป้ามอน มื้ออื่นเขาแห่จักโมง
อันนั้นชั้นเขาแล้ว
งานแนวใด
ย่อพระเขาแล้ว
ย่อพระเขาแล้ว
อืม มุงแต่ก็10 โมงนี่แหละเพิ่นไปสิเฮ็ดแหละทำสี่แหละ
10 โมง
ซ้ำแบบเฮาตักบาตรยามเช้าวันศีลหั่นแหละ
เป็นการแห่เนาะแม่เฒ่าพิมพ์อยู่พุ่น
แต่สิมาแต่ว่าอัดปิดหาดบ่
โดยมาสิมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศพาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งบรรยากาศ
ก็ธรรมดาเด้ปิดโลดปีหนึ่งมีแต่หนึ่ง
อยู่นี่ อันนี้ แบบปีกายนี่บ่
เออแบบเฮาแห่
โตปีกายเฮาไปแห่อยู่อันนั้นตลาดบ่
อำนาจเด้อยู่นั่นห้องการ
โครงการทงเจริญนั่นตะวะ
ท่องเจริญนั่นเด้ปีน่ะ
กฐินตะวะนี่ กฐินซะ
มันก็ทิ้งคือกัน
กฐินคือกันเนาะแต่ว่าออกพรรษาเพิ่นจึงเฮ็ดแม่นบ่นี่ก็ออกพรรษา
เดือน12 โลดนะ
โอ
เห็นบ่คำท่อง้หินสิวเขาก็เฮ็ดเดือน12คือกัน
เดือน12 เนาะ
เดือน 12จะเฮ็ดได้ ปัญหาได้เด้สละบ่ได้
โอ้นี่แม่นเพิ่นสิทอดเข้าวัดโคงใหญ่เพื่อเข้าศาลาแคมน้ำเฮานี่เนาะ
ฮะ สละบ่แล้ว
ก็พอดีแหละ
ยังบุญเดือน 3อีกเด้หาได้ลำเหลืองลำยังอีก
นี่มีงานบ่ยามแลงนี่
นี่มีงานไหนลำมาไหนลำหมอลำครู
อยู่ไสล่ะ
หมอลำไต่ เด็กก็มา
มาแล้วบ่
เนี่ยแล้ว
เออพักมื้อแลงพุ่นเนาะ
มาแรงแน่เตรียมเด้อ
โดยนี่เพิ่นกำลังสิเฮ็ดหยังนี่
นี่บ่
แม่นๆ
เออพอดีพักเทศ
โอ้เพิ่นกำลังสิเทศน์ครูบาเพิ่นมาแต่วัดใดแหน่
ฮะ
ครูบามีแต่อยู่วัด
ครูบามา หลายวัดเด้เป็นถาครูบาอยู่นี่
หลายวัดบ่ โดยให้ได้เห็นคณะพระสงฆ์เพิ่นเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดอยู่ศาลาแคมเซพี่น้องอยู่ฟาร์มไส้เขาเจ้าเอิ้นว่าฟาร์มไส้เป็นบ่อนเขาเจ้าเสียเหือเนาะ มื้อนี้รู้สึกว่าน้ำขึ้นเพราะว่า 2-3 มื้อมานี่เนาะ ฝนตกพี่น้องพายุเข้าอยู่ที่เมืองคงเซโดนเฮาเนาะ3มื้อแล้วมื้อนี้เป็นมื้อที่อากาศปลอดโปร่งเนาะแล้วก็ พอดีมื้ออื่นนี่จะเป็น ตามเบิ่งในGoogle หั้นเนาะตาม สภาพอากาศเพิ่นบอกมื้ออื่นเป็นบรรยากาศ ที่ปลอดโปร่ง ก็พอดีเป็นมื้อสันวันดีมื้อนี้ก็ออกใหม่ค่ำหนึ่งอีก มื้อนี้เป็นมื้อค่ำหนึ่งพี่น้อง โอ้นี่เด้เพิ่นกำลังสิพังเทศน์พังธรรม
บ่อุ้ยเบิ่งพอตะต้นพุ่นจะแม่นฮักล้างตะเสือ
อันเด้ ไปเบิ่ง แม่ไปใส่บ่ล่ะ แล้วตอนค่ำก็สิมีเขาเจ้าเปิดให้เด็กน้อยมาเล่นเนาะสไลเดอร์อิหยังหั้นแหละ FC บ่ จะเบิ่งเอื้อยอยู่ไสล่ะ
ตอนในเพจกับใน TikTok
แหน่ TikTok ก็เห็นบ่
ใน TikTok ป่าคอยน้ำโต๊ะจะทายนะ
ถ่ายอิหยัง โอ้บ่นี่ถ่ายซื้อหยังนี่ ซื้อหยัง
ต้นผู้ทรงเพื่อนนะ
อยู่ไสอยู่เมืองโคกนี่บ่ลูกไผ
ฮะ
ลูกไผนี่ ลูกไผ
อีแม่
ลูกอีแม่อีแม่ซื้อหยังล่ะ แน่บาดนี่ นี่แม่นางเอกหมอลำเฮาเนาะ คือมื้อแท้ สบายดี
สูงกว่าลูกแล้วไปต่ำกว่าลูกบ่ได้เลย
มื้อนี้มาเจอกับไผน้อ
หมอลำวงปากกา
นางวงปากกาคณะเพชรโพนทอง
หมอลำวงปากกา
ดอกฟ้า
มาแต่จำปาสักบ่
แม่นๆเมืองโพนทองแขวงจำปาสัก
อยู่เมืองโพนทองโอ้จักโมงสิเริ่ม
8 โมง
8 โมงแลงบ่
แม่นๆ
เขาแจ้งบ่นี่
เออเอาส่ำ 3-4 โมงนี่ล่ะ
เอาซ้ำขาเสียเบิดเนาะ <laughs> ผู้เฒ่าเบิดเบิดพลังแล้วก็แม่นเบิดนำเพิ่นหวะ
โอ้ยไปแจ้งแรงหลายสิบ่มีแรงรับอันรับพร
<laughs>
ถวายสังฆทาน
เดี๋ยวมื้อแลงสิมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งมาเชียร์หมอลำนำกัน
ฮัลโหล
นี่
เอาขอกราบลาธนานิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารยั
อาจารย์เพิ่นกำลังสิ ฟ งเทศน์เนาะเพิ่นกำ
ที่ได้ลาธนานิมนต์มาร่วมในงาน
ลังมาฮอดบ่
ขอลาธนานิมนต์เข้าสู่อารามพิธี
โอ้โดย
เด้อขน่อยเด้อเพราะว่าปัจจุบันคุณบิดาจารย์
จังได๋ FC น้อยเฮา
ยาทานใหญ่ก็ได้มาฮอดจอดถึงแล้ว ผู้ที่มีจิตใจใส่ประสงค์
เด้พี่น้องนี่แม่นบุญกฐินเนาะซึ่งปีกายนี้ก็ได้เฮ็ดบรรยากาศได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแล้วการแห่เนาะ
อยากร่วมฟังธรรม เนาะพระนำพระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็เจริญพรเข้ามา
ซึ่งปีกายนี้เขาเจ้าก็
หางหากาเกียมเด้อ
เริ่มแห่อยู่ที่ตลาดเนาะอยู่ที่ห้องการบ้านทงเจริญ
เนาะทางพระอาจารย์ใหญ่เพิ่นก็ได้เดินทางมาฮอดแล้ว
แต่มื้อนี้นี่เพิ่นมาเริ่มอยู่ที่
เนาะเฮาก็สิได้เกียมเข้าสู่พิธีทางศาสนาแล้วเนาะทางสันขอกราบลาธนานิมนต์เด้อขอหน่อยเด้อเข้าสู่อารามพิธี
พามไส้พี่น้อง เพิ่นกำลังสิเข้าสู่พิธีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิไปซื้ออันนั้นไปซื้อคันห่มเนาะแล้วก็เฮ็ดเป็นคันจอกหั้นนะแบบต้นเป็นอันน้อยเพื่อแห่นำเพิ่นมื้ออื่น เพิ่นกำลังสิเข้าพิธีทางศาสนาแล้วพี่น้อง เด้แม่ยอนนี่ เพิ่นกำลังสิไปรับพร เจ้าศรัทธาเด้อ ในของกินมื้อนี้แล้วก็ของบ้านทงเจริญ เพิ่นกำลังสิเข้า พิธีทางศาสนาพี่น้อง โดยพระอาจารย์จากหลายวัดเนาะในทั่วเมืองคงเซโดนเท่านี้แหละ แล้วก็มีการตั้งกองบุญหนึ่งกองเด้อพี่น้องเด้อน้องเดี๋ยวนี้ก็สิมีต้นปารมีเก้าต้นพี่น้องนี่เพิ่นเอิ้นต้นปารมีเนาะปีนี้
อะโดอะโดโดโด
นี่ต้นปารมีปีกายนี่ได้แห่ต้นนี้แหละปีนี้ก็เก้าต้นอีกเนาะ ไปเดี๋ยวเพิ่นก็สิเข้าพิธีทางศาสนาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่กิจกรรมเพิ่นตั้งแต่มื้อนี้ฮอดมื้ออื่นมีหยังแหน่
กิจกรรมมื้อนี้ฮอดมื้ออื่นนั่นก็มื้อนี้แม่นสวดปริตามนต์คุณฟังธรรมเทศนา
แม่นแม่น
ในตอนนี้แหละ แต่ถวายอันนั้น ถวายแม่นมื้ออื่นเนาะหลังจากแห่ไป แล้วมีค่ำคืนของมื้อแลงนี่ก็แม่นมีลำตู้เพิ่นก็มาฮอดแล้ว ก็มีศรัทธาญาติโยมก็หลักๆก็แม่นพ่อก้าวหั้นแหละ
อ๋อ อ่า
พ่อก้าวเฮานี่แม่ตีแล้วก็แม่พิมพรแล้วก็หลายๆแม่เนาะ
อ่า
มีทั้ง4หมู่บ้านเฮานี่แหละ
บ้านคงใหญ่
หลักๆก็แม่น2หมู่บ้านเฮาหลักๆก็คงใหญ่แล้วก็บ้านธงเจริญเฮานี่แหละ
อ่า คงเจริญ โอ
แล้วพร้อม้ด้วย ออกตนญาติโยมแล้วก็พร้อมด้วยเฒ่าแก่แนวโฮมการจัดตั้งทุกภาคส่วน
อ่า
แล้วก็พร้อมด้วยครูบาอาจารย์ภายในก็มีทั้งพระอาจารย์สุนทรจันทงโส ภายนอกก็มีทั้งองค์การจัดตั้งและศิลวัฒน์แนวโฮมเฒ่าแก่ทุกภาคส่วน แล้วก็นอกมื้อจะมีการ ใส่บาตรก่อนในตอนเช้าหัน
จักโมง
ประมาณ9 โมง
9 โมงบ่
9 โมงมันสิสำเร็จเนาะแต่สิใส่โมง7
โอ้
โมงปลายก็เริ่มใส่แล้วก็สิแห่9 โมง
แปลว่าหลังจากใส่บาตรแล้วไม่ได้แห่เขาวัด
แม่นแห่เข้าวัด
อ่า
แห่เข้าวัดไปเคนถวายอยู่พุ่น
เออ
มื้ออื่นเนาะ
แปลว่าต้นปารมีนี่คือสมมุติข้อยอยากมาแห่ข้อยก็สิไปเฮ็ดต้นน้อยเนาะไปแห่นำเพิ่นก็ได้เนาะ
ต้นน้อยมื้อเนาะมื้อเพราะว่ามีพอได้มีศรัทธาใจบุญใจกุศลมื้อต้องเฮ็ดต้นน้อยของไผของลาว
เพื่อไปแห่นำเพิ่นบ่
เพื่อไปแห่เป็น กระบวนการหรือว่าเป็นบริวาร
โอ
ในกองกฐินนี้
้
ก็เชิญได้เนาะเชิญได้ตามศรัทธา
โดย เด้อผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ใกล้ถ้าท่านมาก็มานำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มื้ออื่นตอนแห่มีกระบวนนักเรียนม.ต้นเฮา
มื้ออื่น อ่า
นำพาโดยครูอาจารย์ทั้งจรัสมีแล้วก็ครูประจำห้องแต่ละห้องหั้นนะ
โดย
แล้วก็ฟ้อนศิลปะนักเรียน
โอ้มีขบวนการฟ้อนอีก
มื้ออื่น แม่นเฮาฟ้อนย่างเลย
เปิดพิธีไปเนาะโดย
โดย
ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ขอบุญกุศลเด้อพี่น้องเฮาเด้อบุญนี้ขอเป็นพระสัตว์แก้วเสสองมองมาค่าเป็นนวสะพานทองลองที่สงสารกว้างขอกายสุขวางเว้นกายสุขวางบุญจะเป็นสะพานทองเที่ยวไตเพื่อไปสวรรค์สภาข้าวหนาอยู่สบายผลทอนมาร่วมกันอยู่ที่ศาลา พามไส้อยู่ที่วัดอยู่ที่บ้านคงใหญ่เฮานี่แหละมื้ออื่นอย่าลืมจะพลาดสละเวลาโอกาสนุ่งผินไม้ใส่เพงาม
ใช่
มา พบพ้อกันมาแห่เป็นกระบวนใหญ่คึกคืนม่วนซื่นคือปีก่อนๆนั่นแหละ
แห่กฐินเนาะ ทุกๆปีเนาะโดย
เจ้าทุกปี
ขอบใจพี่น้อง มาพอดีมาแอบตกแต่งซอยเพิ่นมื้อนี้มีโอกาสดี มื้อก่อนหันบ่พาว่าเป็นนางสาวหันสิลงมาแต่งซอยอยู่
เอาไปมานี่ เดี๋ยวจับนี่สิสอน
เอาจับจังซี่
จะทักพางทักพาง
ฮะ
ทักพางนี่ป้าตัวนี้ป้าลงนี่
ป้าก่อนเนาะ
ป้าลงนี่
ทักจังซี่บ่มัดบ่
มัด เอา วิธีเฮ็ดแบบนี้
โอ้วิธีเฮ็ดดอกไม้เนาะ
แม่นวิธีเฮ็ดดอกไม้
โอ้ต้องจับให้มันเสมอแม่นบ่
แม่น
เฮ็ดผู้เดียวก็ลำบากเติบเด้อนี่เนาะ
แม่นซ่าได้อยู่หักซ่า เจ็ดดอก
เจ็ดดอกบ่
เบิ่ง
โดย
1 2 3 4 5 6 7ดอกมันใหญ่ว่ามันผามันเรือหลาย
ปกติจักดอกซั่น
เดี๋ยวที่เฮานี่มันหยันมันผามันเรือหลาย
จับหน่อยจับใหญ่แม่นบ่
แต่ผามันเรือหลาย วิธีเฮ็ดจังนี่นี่ เห็นไหม นี่แกงนั่นนี่
แกงนี่บ่
แกงนั่นนี่
โอ้
แกงนั่นนี่ เอา
แล้วเหรอบ่นี่
มาแล้วนี่จะมัดมานี่
เออมันคือดับ
บ่ป้าผานี่
เออบ่เป็นหยัง
เขาจังตัดเอานี่
โอ้มัดไว้
จะตัดเอาตัดคิดใส่
มาขอดนี่เด้อ
ปิดหน้าไว้ที่แหละ
นี่เด้อวิธีเฮ็ด ก็ต้องขอด นี่ก็สิประมาณนี้เนาะ
เราตัดทิมว่ามันเห็น
ไว้มีสน
ว่ามีสน
มัดใส่เลยบ่
ตัดได้เลย
ดึงออกเลยบ่
เอา แล้วก็วิธีใจ
ใจออกอีกบ่
นี่วิธีใจจกนั่นนี่ จกนั่นนี่จกนั่นนี่
อยู่ไหนนี่บ่
บ่จกนั่นนี่จกนั่นนี่ จกนั่นนี่แล้วเขาตั้งใจครั้งนึงแต่นั่นนี่ จกมันสอดกันที่แหละ
ยกมันสอดกันก่อนเนาะ
แมนมันสอด
เอามันคือสองสน
มันสองแล้วก็พับเครื่อง
แล้วก็ใจ
ใจนี่ใจนี่
ออกนอกเลยบ่
ใจนี่ก็ได้
แต่มันแตก
แต่มันแตกมันเป็นอันนี้เป็นยูๆคือเสือ นี่เฮ็ดไหมเฮ็ดเลยมันลายดอก มันลายดอกเลยฮะ เฮ็ดทุกดอกโลด
ให้เพิ่นฟูออกมาหลายๆเนาะ
แม่นแต่เฮ็ดนี่แหละเดี๋ยวไปถ่ายนะเพิ่นก็ได้ ถ่ายยามเพิ่นสูบเช้า นี่เฮ็ดเบิดก่อนให้มันแล้วดอกเดียวนี่ก่อน
งามอยู่งามอยู่
มีที่พูนพาวเวอร์เขาว่า ดอกกุหลาบงาม กุหลาบงามลาย ดอกกุหลาบได้นี่ พาวเวอร์ดอกกุหลาบมันสีแดง
อ้าว
ก็ซ้อนนะหม้อ
เป็นเนาะ
เป็นดอก
งาม
เป็นดอก
ไปไว้สามดอกอยู่นี่
แม่น
แน่
มันเลือกอะเขาก็มีวิธีเฮ็ดดอกมันเลือก
เก็บไว้น้ำลังเลยเนาะ
บ่สิเฮ็ดน้อยอยู่ลุ่ม เฮ็ดหัวอยู่ลุ่มอีก
บ่ได้ตัดติ
บ่ตัดได้ผ่า ตัดมันใช้งานคนอื่นมันจะบ่มี
แต่ว่าผาเดียวนี่เฮาสามารถใช้งานได้หลายงาน
หลายงานแม่นได้หลายงาน ไว้ตัดมันสิสั่นมันสิปิดปีบ่ได้ยังบ่ได้ มันสิได้งานเดียว แต่ว่ามัน ค่าแล้วก็ม้วนไว้
นี่พี่น้องออกมาแล้ว
ผลงานผลงานผลงาน
นี่ออกมาเนาะก็สิเป็นดอกไม้ตกแต่งประดับจังได๋ก็ทาเบิ่งมื้ออื่นเด้อในขบวนเพิ่นสิออกมาแนวใดเนาะ มาทุกคนสิมาเฮ็ด ต้นปารมีด้วยคันโฮมเนาะแล้วก็เงิน และถุงยาง ซึ่ง ก็ปีกายนี่อีแม่ก็เป็นเจ้าภาพสร้างต้นปารมีหนึ่งต้นเนาะซึ่งแล้วก็ปีนี้เราบ่อยู่เพิ่นเมื่อเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย ก็เลยว่า เพิ่นบ่อยู่แห่ เพิ่นก็เสียดายอยู่เพิ่นโทรมาบอกอยู่ว่า ให้ไปเด้อเพิ่นว่า ไปแทนเพิ่น แล้วก็เลยมาเฮ็ดต้นนี้นำกันต้นปารมีพี่น้อง มาเฮ็ดเป็นต้นน้อยแล้วแต่คือเพิ่นบอกหั่นแหละใครมีศรัทธาก็สร้างตื้ม แล้วแต่ศรัทธาไผมัน ประมาณนี้ แล้วก็คันโฮมเฮา ปึ๊บ2 4 6 8มี8ขาเฮาก็สิเฮ็ดเป็นเงินหอยลงมาจังซี่เด้ ใส่เงินก่อน ก็สิเอาเงินมาหอยต่อกันจังซี่เนาะ ทีนี้จังได้ดีเนาะ นี่เอานี่ถุงยางใส่กันเอา นี่ เราสิเอาเงินหอยใส่ในจั่งซี้ ความจริงมันมีหูอยู่นี่ คันว่ามีเข็มนี่เด้ได้อยู่ เอา เราบ่ต้องดึงแน่นหลาย นี่ ประมาณนี้ทุกคน ก็สิเฮ็ดให้ได้ ทั่วเลย อ่ะ พี่น้องแล้วละเด้อนี่ นี่เป็นจั่งใด ก็สิประมาณนี้เนาะก็สิเป็น ต้นปารมีต้นน้อยพี่น้องเขาเอิ้นว่าบริวารปารมีเนาะบริวาร ห่วมแห่ต้นบารมี แล้วก็สิมีการเขียนชื่อใส่นี่ นี่เอาเปื้อนๆหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> เอา เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่งลำเตยเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกินน้ำแล้วก่อนเพิ่นว่าเพิ่นเริ่มลำแม่น8 โมงเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งบรรยากาศหน่อยหนึ่งแล้วก็สิตัดคลิปและอัปลงภายในมื้อนี้เลยเด้อไปเดี๋ยวเจอกัน บรรยากาศกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อ เอาพามาเลาะตอนกลางคืนเนาะเขาจะกะโคบงานกันด้วย
บ้านคนนครต่อยอดบุญมาอีก
อุปเตาเนาะแล้วก็มีเขาจะมาขายของ
9,000 กีบสาธุ
ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งลำเตยพุ่นแหละ
ต่อมาด้วย ไม่ออกชื่ออะไร
เสร็จ
ไม่ออกทุกบ้านคนนครต่อยอดบุญมาอีก50,000
เก่งเก่ง <laughs> เก่งเก่ง
กีบสาธุ
ไปเบิ่งลำเตยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะเขาเจ้าสิลำ
อนุโมทามิ ไม่ออกคันเด้อไม่ออกเด้อคันนั่น
พากันมาเบิ่งลำเตยเนาะ เฮ็ดอีหยังล่ะโอ้มีโฮงท่าตอนค่ำเนาะ
เอามาไม่ออกมาต่อยอดต่อบุญต่อกุศลกันก่อนเวลาที่ฮอดแล้วหมอลำเพิ่นสิเปิดแล้ว มาเอาบุญแล้วไปมวนบาดนี้เนาะอิ่มทั้งใจอิ่มทั้งกายอิ่มทั้งจิต
โมงบุญนำเพิ่นเนาะ
ใจก็ได้อิ่มเพราะว่าเฮาได้มา
เด้เพิ่นเตรียม หมอลำเนาะพี่น้องเนาะ
สร้างน้ำกระทำบุญอิ่มอกอิ่มใจ
ยืมคันแน่ ยืมคันแน่
เนาะ เฮาก็ได้สัมผัสได้เบิ่ง
บ่ได้ถือคันมา
หมอดอกหมอลำไปอันนี้ศรัทธาของแม่ 50,000 กีบเอาขออนุโมทนาสาธุนำเด้อห่วยคือบ่ไรคิดบัดนี้ <laughs> คือบ่ไรคิดมาไรในติ เอ้ยฮะ ไรอยู่บ่ <laughs> สาธุ ไม่ออกดาวพระสุขบ้านคงใหญ่นี่บ่เนาะ บ้านคงใหญ่เพิ่นได้ต่อยอดบุญมาเช้าพันกีบเอาขอให้สุขกายสบายใจได้ไม่ออกเด้อคิดทำหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้เจริญเจริญอาโศกมานดำรวยดำรวยสาธุ ให้ได้ซาได้ดื้อว่าเจ้าถือตื้อหนึ่งในเด้อ ซื้อที่บ่ได้เลย ไม่ได้อยากถือคำว่าได้ซื้อ โอ้ยเอาผู้ใดได้ต่อยอดกฐินนี่สิถือตู้หนึ่งแม่ออกมาแม่มาต่อยอด
นี่เด้ มาเบิ่งโรงทานอีก
และก็พร้อมซ่องอีก
นี่เด้
เนาะ ของนาง
แม่ค่ะขายเต้าหู้เพิ่นมาเองเด้อ
พร้อมซ่องสามซ่องเอาสาธุสาธุ
โอ้ เป็นโรงทานเต้าหู้เนาะเพิ่นมาอยู่ปัตวีเพิ่นขายรถถีบอยู่ตลาดเมืองคง
เอาป้อนเด้อต่อยอดแล้วก็ป้อนมีป้อน เฮามางานกฐินถ้าบ่ได้ป้อนใจกฐินถือว่าบ่ได้ฮอด
จักหน่อยเพิ่นก็สิเริ่มรำเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าสะห้องสิเมื่อตัดคลิปก่อนเนาะเพราะว่า
การป้อนใจกฐินนี่ขอป้อนไปตามศรัทธา
มันสิเดิกแห้งแล้วพี่น้องเด้อ
ศรัทธามาลาของไม่ออกเจตนาทำใดกับป้อนลงทำนั้นบ่ได้มีเจตจำนงว่า
แต่เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิเป็นบรรยากาศของการ แห่เนาะ เพราะว่ามื้อนี้มันเดิกแห้งแล้วสะห้องอยากลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
และไปขาดไม้ว่าให้ป้อนเท่านั้นเท่านี้ตามเหือแห้งกำลังศรัทธานี่คือใจกฐินเด้อไม่ออกเด้อ
เอาเป็นจังไดก็เจอกันมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆทุกคนค่ะติดตามเด้อ
ใจกองกฐินถ้าเฮามา
ตามเด้อโอ้ยสิ